ครับ กินต้มยำกุ้งด้วยกัน ข้าวอร่อยอร่อยวันนี้ น่าทานไหม น่าทานไหม <coughs> ครบเครื่อง ครบเครื่องวันนี้ ปลาหมึกกุ้งตัวใหญ่ๆ <coughs> เห็ดหอม ลูกชิ้นปลา ดู หอมมาก ใส่นมจืดด้วยนะเนี่ย <coughs> โอ้ย มันจะเป็นไข้ ถอดเหล้าเข้าไปแก้วนึง ดู ดู ดูใกล้ๆ หอมมาก หอมมาก กำลังได้ที่เลย กุ้งกึ้งเนี่ย ครับ เดี๋ยวรอกินข้าวด้วยกัน <coughs> บ๊ายบาย